Let's go. Yo, I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose won't have it till I'm doomed in a casket.
เข้าไปทางนู้น
I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time.
ยิง
เฮ้ยมาสิมาดิ A quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last.
แตกเสียอิ่ว แตกแตกแตกประตูบ้านเปิดมา
Never gonna look
ไปถอดล็อก เข้าบ้านเลย เล่นที่บ้านเล่นในบ้านเล่นบ้าน
เกมไว้เกมไว้เลยถอดยัง
เข้าเลย
ตาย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 
เฮ้ยใครวิ่งใครยิงผมวะผมวิ่งอยู่หน้าบ้านอย่ายิงเด้อใส่กิวลี่เขียวแบบปาเลตเนี่ย
เข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อย
เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเล่นในบ้านเลย
มาล็อกประตูคาบินมาล็อกประตูคาบิน
ใครอะใครยิงอะใครยิงข้างนอก
แป๊บนึงจังหวะไม่ได้อะ
ทิ้งกระเป๋าก่อนก็ได้เอ้ยอย่าทิ้งนะกระเป๋านั้นอะ
เครื่องบินไฟลุก
ลบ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 
ตายตายตายหนึ่งแลกกันแลกกัน
กระสุนหมดว่ะเข้ามาเล่นในบ้านหน่อย
มาดันดิมาดันดิมีกันกี่คนน่ะ
มาแล้วมาแล้วตายอยู่
พี่เจ็บพี่เจ็บ
ยังไม่เกิดเหรอ
เกิดแล้วเกิดแล้ววิ่งอยู่แป๊บนึง
ใครตายนะ
โอ้ยมันเข้ามาข้างหลังแล้วเราตายแล้วเข้ามาเข้ามาเข้ามาเล่นเลยเซิร์ฟมันแหลกอะชักปืนไม่ออก
ธรรมดาคุณโจ
กี้รูดไปสามรูดไปสี่ตัววิจะสั่งได้อีกใน
พี่พงเข้าหน้าเลยพี่พงเข้าหน้าไปเลยไม่ต้องหลอยยิงแล้วดันดีกว่า
วิ่งมาทาง
ลุง
มันล็อกแล้วไม่ใช่เหรอ
แล้ว ปืนระเบิดใครอ่ะปืนระเบิดเราเนาะ
ใช่ใช่
บนลุงบนลุง
มันออกมามันออกมามันออกมา
เอ้ามีระเบิดตรงนี้ปะ
สาคูนะบ้านสาคู ดึงจัง
แหลกดึงว่ะ
ใช่
เซิร์ฟคุณภาพมาก ก็ยังได้อยู่ ไม่ถือว่าน่าเกลียดขนาดนั้น
คุมอยู่หน้าบ้านหรือเปล่า
ตาย
เสียงว่าเลดเราโอเคสวย
ตายตายมันตายด้วย พี่จะตายแล้ว
ไข่นุ้ยไข่นุ้ยมีปืนอยู่ไหนไข่นุ้ย
เอาไปหนึ่งเหรอมาพี่เป็นคนใช่ไหม
เป็นคน
เอามามาร์คพี่
ลักกี้
มีตัวขึ้นเหรอ
มันอยู่ในบ้านมุมผมเห็นไง
โอ้โหแหลกแหลกแหลกดึงฟังดึงอีกแล้ว
พี่หนึ่งทำเตียงยัง
ยัง
ทำเตียงก่อนพี่
ไม่หมายถึงมีคนส่องอยู่ไหม
โจไง
ผม
เอ้าลุงอยู่ในบ้านเหรอ
ผมอยู่ข้างนอกครับ
ลุงดักหน้าประตูทิศอีอยู่
มาลิใช้ร่วงอยู่ตรงนั้นน่ะ เห็นชัดมาก
เม่นตรงพี่อ่ะเออตรงพี่อ่ะเดี๋ยวพี่จะวิ่งไปแนวนั้นนะเม่นส่องละ
ส่องมา ฮะโอ้โห
พี่หนึ่งทำเตียงก่อน
ไม่มีคนออกมาครับลุง
พี่ทำ
มีไหม
พี่ทำเตียงก่อน
ไอ้มีเสื้อส้มเม่นอยู่ข้างในอ่ะเสื้อส้มวิ่งอยู่อ่ะข้างในอ่ะ
เต็มเลยเห็นมันวิ่งยิงไม่ได้
โอเคบอกไว้เดี๋ยวพี่จะเอาปืนยิงระเบิดยิงเข้าไปตรงนั้นอ่ะ ถ้ามันวิ่งอยู่ตรงนั้น
พี่โจไปยืนที่ประตูอ่ะหันหลังชนประตูอ่ะพี่
ไม่เอาไม่เป็นนะพี่ไม่เป็นอ่ะ
ไม่ปรับเป็นโหมดแบบบุคคลที่หนึ่งอ่ะ
มันเคาะอยู่นะเสียงปืนจากรถฝั่ง
ผม
ไปถึงจุดส้มไว้ที่กล่อง
ไม่อยู่แล้วครับลุงอย่าเพิ่ง
กล่องผม
พี่พงษ์เฝ้าหน้าประตูใช่ไหม
ใช่ใช่พี่โจ
โอเคเยี่ยม
ลุงวิ่งไปเก็บปืนได้นะข้างหน้าตรงนู้นน่ะตรงหน้าประตูบ้านมันน่ะมีบาเลตอยู่กระบอกหนึ่ง วิ่งกันให้วุ่นเลย อุ้ยเกือบโดน
อ๋อแล้วมีดกูไปไหน
ที่หนึ่งปืนอยู่ไหนอะ
นู่นเป็นที่วิ่งมาที่ตรงธงหน่อยที่รถหน่อย
ปืนอยู่ในถ้ำอ่ะ
ปืนอยู่ในถ้ำปืน
อยู่ในถ้ำไหนไม่รู้พี่ก็
ถ้ำไม่ใช่
ลุงใช่ไหมอยู่หน้าประตูอะ
ลุงพี่
สะพายบ้องโอเค
พงษ์ถ้ามันเปิดยิงเลยนะพงษ์ถ้ามันเปิดยิงเลยนะ
ครับครับ
มาที่เดิมแล้วครับไอ้ตรงครับไอ้ตรงลาน หน้าบ้านมัน
จะขายนะผมจะขาย
ไม่มีมาที่เดิมเลยครับไม่มี
ไขเลยไขเลย
บอกเลย
ไขเลยไม่มีก็ไขเลย
จะไขอันนี้
ดูข้างหลังให้พี่นะ
ครับ ได้ครับ มาที่เดิมหนึ่ง
ไขไปไข ไป ใจเย็นๆขายไปครับไม่ต้องรีบ เมนโคฟให้อยู่
ไม่มีคนขึ้นคาบิน
มันวิ่งอยู่ตรงประตูนี่แหละ
ตรงประตูไม่เห็นครับผม
ประตูฝั่ง
ออกแล้วหนึ่ง
วิ่งไปวิ่งมาสองคน
หย่อนระเบิด ขายไปขายไปเออตายเอง
มีคนโดดล้มตรงเสาไฟ
ขายไปขายไปขายไปช่างมัน
ทีมเราจะไม่โดดร่มทีมเราจะ
ฟุกไม่โดดใช่
ผมโดดมาถึงแล้วแต่ยังไม่ได้
โดดมาถึงแล้ว
สร้างเตียง
มัน
ที่เดิม
จากที่ W บ้านมา
ตายโคโค่มิว
เยี่ยม
สาคูแม่นอยู่ใช่ไหม
จะลนอยู่พี่โจ
อย่าลืมอัดเด้อ
อัดอยู่ครับอัดอยู่อัดย้อนหลังเฉยๆนะครับ
ผมเปิด OBS เลย
Antinet X
ออกอีก
ทั้งอัดย้อน
เยี่ยม
ทั้งย้อนหลังทั้งอัดแล้วอะอะไรนะต้อง save นี่กดยังไงนะอ๋อ
มันตั้งอะไรไว้ล่ะไม่ต้องไปดู
ถ้า save แล้วต้องกดเปิดอัดใหม่ไหม
เปิดอัด
ไม่ต้องมันอัตโนมัติ
ย้อนหลังเหรอ
กดได้เรื่อย
อ๋อถ้ากดตัวเดิมมันถึงจะมาที่เดิมครับไปหน้าประตูหนึ่งตัวครับ
ออกหมดออกหมดเปิดได้เปิดได้
ๆเปิดแล้วตะแคงไว้
หน้าประตูมีหน้าประตู
มีระเบิดไหม
ใส่ล็อกเพิ่มใส่ล็อกเพิ่ม
โอเคใส่ไปใส่ไปขายไป
ใส่ล็อกเพิ่มต้องเอาระเบิดมาใครมีระเบิดติดไหม
เดี๋ยวผม
เดี๋ยวผมไปผมมีระเบิดแป๊บนึงผมจะวิ่งไป
หนึ่งอยู่ทำป่ะ
ไม่ได้ทำผมมีติดระเบิดมา3ลูกใจเย็นๆผมมีระเบิด
เนาะ
ผมกำลังวิ่งไปโอ้โหดึงจะดึงอะไร
มาอีกหนึ่งตัวครับที่เดิมครับลานหน้าคาบินมันน่าจะไปเสริมตรงนั้นน่ะเยอะอยู่ตรงหน้าประตูนั้นนะ
ของไข่ไม่พอ
มัน
ชิบหายละ
มาเอาไขควงที่พี่มาเอาไขควงที่พี่
ไม่หมายถึงว่าพลิกล็อก
เติมล็อก ขายยาก
เติมล็อกมันเติมล็อกแต่ไม่เป็นไรหรอกผมไม่ได้
ล็อกมันน่าจะไขได้ทั้งคืนนะบอกเลยถ้ามัน
ใช่ล็อกมันเยอะมันก็
ล็อกมันเยอะขนาดบ้านเราเพิ่งมาเมื่อวานนี้ล็อกยังเป็นตับเลย
เดี๋ยวผมวิ่งไปเอากระสุนปืนระเบิดก่อน
เอาระเบิดมือดีกว่าคุณโจช็อตนี้
ไม่ไหวแล้ว
ใครมีก็หย่อนเลยผมหย่อนไม่เป็น
ไปมันไปทางประตูอีกฝั่งหนึ่ง
มันจะออกอีกฝั่งนึงเหรอ
ขึ้นคาบินหนึ่งตัว
ยิง
ตายลัคกี้แมน fame point นิดเดียวแล้วนั่นใครอ่ะนั่นใครอ่ะกำลังวิ่งมาใคร
ใส่ชุดยังไง
ชุดเต็ม
พี่โจมาครับที่ไหนพี่โจ
กระโดดพี่ใส่ชุดกันหนาว
พี่ไม่อยู่
ออกแล้วหนึ่ง
อยู่ที่เดิมเต็มเลย
มันยิงเป็นมันยิงขึ้นฟ้ามันยิงขึ้นฟ้ามันยิงขึ้นฟ้า
นั่นน่ะฟุกถ้ำอยู่ข้างหน้าฟุกถ้ำอยู่ข้างหน้า
แล้วเจอแล้วครับเจอแล้ว
เดี๋ยวเฟรมก็หมด
ลุงจะหย่อนระเบิดนะเวีย
หย่อนไปเลยนะต้องสองตัวอยู่ตรงนั้น
เนี่ยลุงหย่อนตรงประตูอะลุง
นี่ประตูไม่ออกเอ้ยระเบิดไม่ออกวะ
ต้องรอฟังเสียงก่อน
ฟุกกำลังมาเปล่าฟุกกำลังมาเปล่า
ไม่มีอะไรใส่เลยพี่พงษ์
หยาบนะ
ออกแล้วสอง หย่อน
ตายใช่ไหมลุง
ไม่รู้ได้ยินเสียงร้องอ่ะ
ตายมันตาย
เดี๋ยวเอง อ้าวจะคราฟได้อีกนี่หว่า
ปิดประตูเร็วนะครับมึง มันวิ่งไปที่เดิมอีกตัวหนึ่งครับลุง
ในป่านี้ก็ได้ป่าหน้าบ้านมันอะ
ใครขับมอไซค์วะ
ไม่มีฮะ
มีใครบล็อกประตูไว้นะบล็อกประตูไว้อย่าให้มันออกมาเล่นเราได้
มันต้องบล็อกหลายๆฝั่งนะฝั่งเดียวไม่ได้เดี๋ยวมันกลับมาตลบหลังอะไรเงี้ย
ก็มีอยู่โจอยู่ฝั่งใต้แล้วนี่ไอ้โย
เดี๋ยวลุงไขประตูฝั่งทิศอีเองเดี๋ยวฟุกเล่นกับลุงฝั่งนู้นนะ
ข้อเสียของกำแพง
แล้วผมก็ไขฝั่งเดิมถูกไหม
ใช่
โอเคได้ครับลุง
นั่นคุณฟุกใช่ไหม
ชิบหายแล้ว
ใช้ซีโฟ
หายไป9ล็อกกันเนี่ย
เซิร์ฟมัน infinity
ใช่มันมีล็อกใส่
ต้องทำใจ
ไล่มาอย่าง
นี้แบบนี้ต้อง C4 อย่างเดียวถ้าจะไขอ่ะ
หายไป9ล็อกอ่ะคิดดูดิ
มันมีเป็นร้อยล็อกอ่ะ
ผมไขหายไป9
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไขประตูเครื่องบินเลย
โอเค
ประตูเครื่องบินใช่ไหม
เวียไขประตูนั้นไปคือถ้ามันจะแยกล็อกมาใส่ก็ช่างมัน
กบลุงจู้อันเก่ามีกระสุน
เราไข2ล็อกสอยทำเลย
เฮ้ยมีคนวิ่งมีคนวิ่ง
ไหน
แถวพี่แถวพี่
คุณโจ้อยู่ไหนวะ
ตรงหน้าถ้ำ
อยู่ใกล้ถ้ำ
เห็นชื่ออยู่
พี่ได้ยินเสียงนะ
ใช่ใช่ใช่
เสียงแกพูดว่า
มันไม่เห็นผมหรอก
อยู่ใกล้คุณโจ้เนี่ย
มันมาเช็คถ้ำ
ไอ้นี่ไงนี่ไง
ไหนไหนเวีย
โอ้โหมันยิงผมโอ้
นี่ที่อยู่หน้าบ้านทิศอีนี่พวกเราใช่ไหม
มันมาแถวถ้ำแล้ว
เฮ้ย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 
เฮ้ยแย่ดิ
เมื่อกี้นึกว่าฟุก
ลักกี้แมนแตก
ไม่ใช่ฟุกเหรอ
ผมอยู่อีกข้างนึงพี่พงษ์
ไอตัวไม่ใส่เสื้อนะลุง
หน้าประตู
แตกแล้วครับถือ Barrett คุณโจ้อะไม่ได้ศพอยู่ข้างบนหินอยู่ข้างบนหินศพอะ
ไม่ผม search ของเข้ามา
ใครคุ้มประตูไหมมีใครโค้ประตูไหม ไม่มี เดี๋ยวมันขึ้นหลังคาแล้วนะตอนนี้
ประตูที่ W พี่ดูอยู่
ยังไม่เอา
อีกทิศหนึ่ง
โอ้
ตรงข้ามกับ
เอาหีบขึ้นรถมาเลยนะเวีย
ได้ครับได้
ทิศอีใช่ไหม
เออ
แล้วถ้ำเรายังจะอยู่เหมือนเดิมใช่ไหม
อยู่นี่แหละ
มาผมไปไหนวะ
เอานี่ผมจะพายมาลุง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก็บไปเลย
เอาไปเลย
ข้างนอกสองกระบอก
มาเชเต้ใครอะมาเชเต้เรา
ไม่ใช่เรา
ไม่ใช่เราเราไม่มี
ไม่มีเราไม่มีเรา
ตาย
ตัวที่พี่เจอเมื่อกี้แหละอยู่หน้าประตูพี่ก็เข้าใจว่าเป็นชื่อเป็นฟุกเห็นนอนอยู่
พี่โจยืมปืนป้องกัน
โจประตูทิศอีมันอยู่หน้าประตูเลยแต่มันยังไม่เปิดมันยืนอยู่หน้าประตู
เอามาแล้วเอามาแล้วเอามาแล้ว
ทำอะไรทำครับ
MK พี่ MK ยืมแป๊บนึงเดี๋ยวผมเอามาคืน
แตกมันล่วงไปแล้วใครวะ
ผมยิงเยี่ยวเขียวอะไรสักอย่างไม่รู้
เยี่ยวเฉียวเปี่ยว
มาเชเต้จะถึงพวกพี่อยู่แล้วลุงมาเชเต้วิ่งถึงลุงอยู่แล้วเมื่อกี้เนี่ย
ไม่เห็นนะตอนเนี้ย
มันตายไปแล้วผมยิงตายไปแล้ว
อันนี้คือเอาหีบมาแล้วใช่ไหมเวีย
เนี่ยนะมาถึงหีบแล้วมาถึงหีบแล้วเดี๋ยวจะเอา
แล้วตัวนี้ใครอ่ะอ๋อมาเชเต้
นั่นแหละไอตัวนั้นอ่ะมันจะถึงลุงอยู่แล้ว
ลุงถือปืนได้ไหมอ๋อไม่ได้
ผมสะพะทิ้งไว้เลยครับวางทิ้งไว้ปักธงเหมือนเดิมปักหัวกะโหลกปักปูปิ้นเลยก็ได้
มีปืนปะ
มานี่มานี่มานี่พี่หนึ่ง
พี่ขับรถลากขึ้นมาเลย
รถอยู่รถอยู่นี่
นี่รถอยู่นี่
นั่นแหละนั่นแหละ
วิ่งอยู่ริมกำแพงทิศอีพี่โจสองตัว
โอ้แล้วพี่จะ
อ๋ออยู่ข้างในอยู่ข้างยังไม่ออกมาเหมือนเปิดประตู
ออกมาแล้วนะมันโดดร่มออกมาแทนนะมันไม่ได้วิ่งมันไม่ได้
ถ้าผมมีปืนกลจะ
นั่นใครอ่ะ
โอ้ยอ้อมทิศอีเต็มเลยสามตัว
ลุง
โจ้น่ะ
ไม่ชิดกำแพงชิดกำแพงมันวิ่งชิดกำแพงอ้อมอยู่หลายตัวหลายตัว
ทิศขาวใกล้ๆพี่ไม่มีดิ
เอ้าไม่ใช่งั้นก็ใกล้ๆลุงแล้วตัวนึง
ยิงดิ
อ๋อ
มันโดดออกเหรอ
นี่อยู่ใกล้ผมแป๊บนึงครับลุงกระสุนหมดไอหมวกขาวชุดขาวครับลุง
นั่นที่ผมบอกตอนที่อ้อม
ลัคกี้แมน M1 กาเลน500กว่าเมตร
โจ้เป็นไง
มันยังอยู่มันยังอยู่
ผมมาแล้ว
มันจะอ้อมทิศอีนะครับเต็มเลยนะผมบอกก่อน3-4 ตัวออกไปอ่ะเลยอ่ะเลือกยิงตัวนะ
ตาย
ลุงตายไหม
สาคูตาย
ยังไม่ใช่ตัวที่แม่งโดนยิงไม่ไอ้นู้นไม่ใช่ซาไน
แล้วไม่นอนตรงไหนของโจ้วะ
ตัวสไนน่าจะอยู่ในบ้าน
เหนือลุงโจ้ขึ้นไปอีก
500กว่าเมตรนะใช่ไหมลักกินอ๋อ
แนวตรงๆเลยอะลุงโจ้
ได้ยินเสียงในบ้านอ่ะ
ใช่ผมได้ยินเสียงสไนในบ้านครับ
มันใช้M1 เล่น
แนวตรงๆจากลุงโจ้ลงไปเลยอ่ะ
ไปบ้านมันใช่ไหม
หมายถึงไปD4 อ่ะ
มันยิงอะไร
โอ้อยู่หน้ากำแพงเลย
โอ้โหมันยิงพี่ว่ะบาเลต
เอาไม่ได้จ้า
เหลือ3นัดตรงพี่อะตรงพี่อะ
เซิร์ฟมันขึ้น59คนทำไมเข้าไปไม่ได้แล้ว
ยัดมาเรื่อย
แข่งเข้าเหมือนกัน
หลุดไปเลยทีนี้
ผมวิ่งชนหน้ามันแล้วมันไม่เห็น
มันแหลกนี่
425 400โอ้โหรับปากไปแล้ว
เองแบบแป๊บ
พี่เข้าได้แล้ว
แตกชุดส้มแตก
โอเค
ส้มเกาะดำปะ
เยอะนะมัน
ไม่รู้เกาะดำเปล่าไม่รู้
ตัวเดียวนะ
ไม่มีเกาะไม่มีเกาะแต่มีปืน
ไปเอาปืนเลยไปเอาปืน
ชุดส้มเกาะดำที่ผมเห็นนะ
พังหมดเลยชุดกู
หน้าประตูหน้าประตูตรงประตูเลยข้างประตู
มีชุดส้มขึ้นคาบินมีชุดส้มขึ้นคาบินน่าจะ
ระเบิดตรงผมเลยเอื้อ
เจอแล้วโอ้โหโทษทีพี่ยิงไม่ทัน
ก็ศพหนึ่งกู้ยังอะตรงเนี้ย
กู้แล้วเนี่ยผมปืนมายิงแล้วเมื่อกี้โทษทีเมื่อกี้ยิงแล้ว
วาร์ป
คาบินให้ผมด้วยนะเดี๋ยวมันโดดออก
ไม่ว่าหรอกวาร์ปแค่นี้ไม่ว่า
พี่ได้ล็อกนะพี่
แต่แม่งเสือกวาร์ปผิดเวลา
แตกปังพงบวก20แล้วปังพง
เคยปักพงอ่ะตายบ่อย
ปักพงหรือแมงป่อง
แมงป่อง <laughs> แมงป่อง
โอ้โหก็พูด
ปักพงคือ
ไม่รู้ไม่ได้ดูชื่ออะไรพีพีไม่รู้อ่ะ
ลุง <laughs> นอนหาผมทำไมลุงหันหาผมนะผมยิงนะ
ผมมองรอบๆ
อยู่แถวไหนมาเอาปืนที่พี่ก็ได้ไหม
นี่ไม่รู้อ่ะผมได้ปืนมาเยอะ
วิ่งอยู่เวียวิ่งอยู่ที่กำแพงนี้แหละ
อินฟินิตี้ลูทตี้ใหญ่มันเล่นกันแค่นี้เหรอ เสียใจนะผมเสียใจนะจริง
เอาปืนมาทิ้งไว้ก่อนปักไว้ก่อนตรงนี้
ไม่ออกเลยนะถ้าเรามีซีโฟนี่แตกเละเลยนะบอกเลย
ถ้าไม่แหลกอ่ะผมว่าเราขาย
ตายสากูออกมันนอกบ้าน
กูตายที่เดิม
ยิงจากไหนอ่ะ
ข้างบนข้างบนข้างบน
คาบินอ่ะดิ
ข้างบนมันวิ่งมันวิ่งมายิงแล้วก็วิ่งกลับไป มันพอตายแล้วมันก็วิ่งกลับมันไม่อยู่
มันได้เปรียบขับบนยิงบนคาบิน
มันได้เปรียบ
เฮ้ยมันโดดมาแล้ว
มันโดดมาโอ้โห
แตก
หมดยังลุง
มีตัวเดียวอ่ะ
ผม
ตัวเดียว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 
เข้ามาอยู่แล้วข้างบ้าน
มีกระเป๋ามีกระเป๋าด้วยมีกระเป๋าด้วย
มันปาแฟดออกมามันปาแฟดออก
เดี๋ยวผมจะวิ่งไปอยู่ใกล้ไกลบ้านมันละไอ้กำแพงตรงนั้นอ่ะไม่งั้นแม่งยิงไม่ได้
เฮ้ยมันเปิดประตู
แม่งชอบนอน
มันเปิดประตูมันเปิดประตูโอ้ยมันเปิดประตูทำไมวะ
โอ้ยด้วยนะ
เฮ้ยยิงถ้ายิงตายเลยมึง
โอ้ย
หนีเลยอ่ะ
โอ้ยถึงกับโอ้ยเลย
ลุงยิงเหรอ
เปล่าเปล่าเปล่า
ไม่ใช่
แล้วใครยิงอ่ะใกล้ๆบ้านอ่ะตรงถ้ำอ่ะ
พี่โจพี่โจ
ไม่มีไม่มี
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอามาอีกแล้วเหรอมันมาอีกแล้วเหรอมันมาหน้าถ้ำแล้วนะ
ไปเช็คดิไปเช็ค
เฮ้ยมันเปิดประตู
ประตู
โอ้โหมึงเล่นของหนักนี่หว่า
เปิดพี่เอามามึงเปิดดิมึงเปิดดิ ตัวเปิด
ข้างไงเวีย
อ๋อเปล่า
ระวังมันเซตแฟตนะมุมนั้น
แต่มันจะโยนแฟลตออกมาก่อนนะพี่โจ
ใครมีกระสุน AK บ้าง
ผมมีครับ
มีเยอะไหม
เปิด
มีกลมหนึ่งอ่ะ อ่ะลุงเอาปืนไปเล่นเลย
โอ้ยไม่ได้ใส่ลูก
มันจะขึ้นอีกมันกระโดดตัว
เรียบร้อยเรียบร้อย
ตายใช่ไหม
ตาย ขึ้นระบอกขึ้นระบอก
ฟังทนายเด้อ
โอ้โหนั่นไง
ประตูเปิด
เฮ้ยประตูเปิดพี่ยิงประตูโอ้ย
แล้ว
โอ้โห
มันมีตัวซ้อน
โอ้
ปุ๊บ
โห
ใกล้กับลุงเลย
ผมโดนมันยิงแล้ว
มันรู้เอ้า นอกยิงนะ
เฮ้ยมันออกมามันออกมาข้างนอก ออกมาข้างนอก
อย่าข้างนอกยิงนะ
มันออกมาข้างนอก
เจอแล้วแป๊บนึง
ในนอกยิงนะ
ไม่ได้โดนจากข้างในยิงนะเมื่อกี้
ข้างนอก
ผมโดนนอกยิงอ่ะ
ข้างนอกมี2ตัวเลยเหรอ
นี่ไงสาคูยิง นอกมันกระโดดจากตรงนั้นแหละพี่พงษ์แล้วมันอ้อมมา
เมตรอะรู้ป่ะพี่หนึ่ง
โอ้โหเมื่อกี้ฟุก
144 เมตร
ยิงหล่อแล้วเมื่อกี้
ยิงที่16 เมตร
ต้องมีคนมาดูวัดนี้ช่วยพี่อ่ะ
เดี๋ยวผมไปเอง
RAK แม็กเล็กอีกแล้วครับท่าน
มา
เมื่อกี้
นอกเด้อ
ตาย
สาคูไหมพี่โจ้
เหลืออีกตัวเหลืออีกตัว
And that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same. 'Cause that's what it takes.
เออนั่นแหละยิงที่